สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Waruta อยู่ที่ร้านเขาใหญ่เมทัลชีตนี่คือโรงงานผลิตเมทัลชีตทั้งหมดเลยนะคะ เขามีอุปกรณ์ในการรีดเหล็ก เมทัลชีตนี้ก็คือแผ่นเหล็กก็เหมือนกับแผ่นสังกะสีบ้านของเราจะมีการเคลื่อนเขาเรียกว่ามีการในยุคพัฒนาเขาก็มีการปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ Waruta ให้ดูบางคนนี่อาจจะยังไม่เห็นว่าโรงงานพัสดุเมทัลชีตเป็นแบบไหนนี่คือเป็นเหล็กพับทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ก็คือฟอยล์เงินที่ใช้ในการเคลือบโฟมต่างๆก็จะมีหลายแบบอยู่หลายชนิดหลายม้วนด้วยกัน นี่คือตัวรีดค่ะ ตัวรีด การทำงานก็ค่อนข้างที่จะก็พอสมควรนะคะ นี่ค่ะ Waruta ก็ใช้วัสดุจากร้านที่นี่นะคะ นี่คือตัวครอบตัวขอบเป็นแนวเป็นแบบของการรีดแผ่นขึ้นมาค่ะ นี่มาถึงโรงงานก็อดที่จะถ่ายให้ดูกันจะจะไม่ได้นะคะสำหรับที่นี่แล้วนี่นะคะ เป็นลอนลูกฟูกลอนผนังลอนสเปนลอนกระเบื้องเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใช้ลอนแบบไหน แล้วก็นี่คือตัวเคลือบค่ะ จะเป็นฟอยล์ขาวอลูมิเนียมฟอยล์ฟอยล์เงินฟอยล์ดำฟอยล์ลายไม้ฟอยล์ลายไม้เกมแล้วก็แซนด์วิชแล้วแต่เราจะเลือกกันไปเลยค่ะรวมถึงมุมนี้ที่เป็นเหล็กเส้นด้วยนะคะ มีพร้อมหมดทุกอย่างเลยค่ะ สามารถแวะได้มาได้ที่นี่นะคะ เขาใหญ่เมทัลชีตนี่คือ ดูนี่ดูกันจะๆเลยนะคะ เป็นแผ่นเหล็กที่เป็นแผ่นๆแบบนี้ พนักงานของเขาก็จะทำการรีดแผ่นกรีดแผ่นตามที่จำนวนลูกค้าสั่ง ก่อนที่จะสั่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปวัดหน้างานด้วยว่าเราจะใช้ขนาดไหนแบบไหนอย่างไร แล้วถึงจะมาทำการผลิตให้กับลูกค้าค่ะ นี่ดูกันจะๆเลยนะคะ นี่คือเหล็กแผ่นเมทัลชีตนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการยกนี้ค่ะ จะต้องเป็นเครนตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เครนแบบนี้เลย เราไม่สามารถที่จะยกด้วยมือได้เลยนะคะ งานแบบนี้ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ Safety first นี่ค่ะ เหมือนกับรางของลายการผลิตในโรงงานเลยค่ะ